สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับตะลุยทุ่งกับลุงอัด กับคู่หูมหัศจรรย์นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพ เวิลด์แพลนท์ แล้วก็ เวิลด์แพลนท์ ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation หรือบริษัท ดับเบิลยู ซี ไอ วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สวนลำไยแห่งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นสวนลำไยของใครพื้นที่ไหน แล้วเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนเลยครับมาเลยครับนี่ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่ชื่อ
ชื่อชื่อนิกค่ะ
พี่นิด
ค่ะพี่นิกนิกนิกค่ะ
นิกอ่าพี่นิกชื่อจริงชื่อ
ชื่อปานิรัตน์ค่ะ
ปานีรัตน์นะครับนามสกุล
สิงครามค่ะ
สิงครามคุณพี่นิกนี่เป็นเจ้าของสวนลำไยแห่งนี้
ใช่ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ตำบลอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อ่าอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
ค่ะ ค่ะ
ลำไยของพี่นิกมีทั้งหมดประมาณกี่ต้นครับเคยนับไหม
ตอนนี้ก็ประมาณสองร้อยต้น
ประมาณสองร้อยต้น
ค่ะ
พี่นิก มีได้มารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์ตัวนี้อย่างไรเมื่อไหร่
อ๋อก็คือแฟนแฟนเขาบอกว่าลองมาใช้ดูไหมลองเปิดใจเพราะว่าตอนแรกเราอะตั้งใจที่จะทำแบบอินทรีย์อยากทำอินทรีย์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋ออยากทำลำไยแบบอินทรีย์
ใช่ค่ะอยากให้อยากให้ลำไยเนี่ยปกติลำไยมันจะเป็นจะใช้เคมีเยอะแต่คราวเนี้ย
อ่าฮะแน่นอนแน่นอน
ใช่แล้วคราวนี้เราอยากจะใช้อินทรีย์เพราะว่าชาวบ้านอ่ะเวลาเราพ่นยาเวลาเขามาพ่นยาให้เราอ่ะ
ครับ
ได้ได้รับอันตรายจากเคมีมาก
อ่า
เราเองก็เหมือนกันก็เราอยู่ที่นี่ไหนจะน้ำไหนจะอะไรเราก็ต้องใช้แล้วก็อยากจะให้มันเป็นอ่าอินทรีย์
เออ อยากเป็นอินทรีย์
ใช่ค่ะคราวนี้แฟนเขาก็เลยบอกว่าลองใช้ตัวนี้ดูไหมอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็บอกเออลองดูก็ได้แต่ก็เราไม่แน่ใจเพราะเราไม่เคยใช้เราก็ใช้แต่เคมี
อ๋ออ้าวแล้วแล้วแฟนพี่นิกไปเจอไอ้คู่นี้ยังไงเขาได้เล่าให้ฟังไหม
ใช่ อ่าก็ก็เจอกับอ่าจะเป็นท่านผอ ท่านผออยู่ที่อ่างทอง
ท่านผออยู่ที่อ่างทอง
นะคะกับกับพี่อ้นเขาจะแนะนำมา
เขาแนะนำมาให้ลองใช้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พี่เขาก็เลยบอกว่ามาปรึกษากันว่าเออลองใช้ดูไหม
ใช่ ลองใช้ดูไหมแล้วก็อ่ามันจะลดต้นทุน
ครับ
แล้วก็แถมเราสามารถที่จะ แนะนำคนที่เขา ที่ที่ยังต้องการในการที่แบบบางทีใช้ใช้เคมีเยอะมากๆแล้วแล้วเขาต้องการลดต้นทุนแบบเรา
ต้องการแบบเราอ่ะ เออ อ่าฮะ
ลองดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองใช้ดูค่ะ
เออ ก็เลยลองใช้ดูลองใช้ทีแรกลองใช้ไปเมื่อไหร่ครับ
ลองใช้ไปตั้งแต่วันที่ ประมาณเดือนมีนาปลายปลายเดือนมีนา
ประมาณเดือนมีนาประมาณปลายเดือนมีนา
เอ่อพอออกหลังออกดอกยี่สิบเอ็ดวันแล้วก็ใช้มายาวจนเนี่ยเก็บผลผลิตเดือนกันยาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่มีนาถึงกันยานี้ใช้ตลอด
ตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวไอ้ตอนแรกครั้งแรกเลยอะไอ้ปลายเดือนมีนาคมเนี่ย
ใช่
พี่ลองใช้ไปกี่กี่กี่อันกี่ซองกี่ขวดยังไงพี่ลองใช้ตอนตอนลองอะตอนที่แรก
อ๋อก็ประมาณประมาณกติสักสองลัง
สองลังคือยี่สิบสี่ชุด
ใช่ค่ะ ประมาณ
ลองใช้
ใช่ค่ะ
ทำไมพี่กล้าลองใช้เยอะขนาดนั้นอ่ะผมถามก่อนทำไมพี่กล้าลอง
ก็มัน มันปลอดภัยบอกหนึ่งปลอดภัยสองแล้วก็อย่างพี่พี่ที่เขาใช้เขาก็บอกว่าคนที่เขาใช้ที่รู้จักกันพี่ที่เป็นเพื่อนแฟนนะคะก็บอกว่าเขาใช้แล้วมันก็หนึ่งลูกใหญ่บำรุงบำรุงต้นแล้วก็ต้นเขาก็ไม่โทรมอะไรเงี้ยเราก็เลยลองใช้ดู
ครับผม หนึ่งลูกใหญ่ มัน อ่าฮะ อ๋อคือเพื่อนที่สนิทกับแฟนพี่เนี่ยเขามาบอกแล้วเขาบอกว่าเออเขาใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะเขาใช้อยู่
นั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ๋อพี่ก็เลยแบบคือมั่นใจในระดับหนึ่งอ๋อถึงว่าลองใช้กับยี่สิบสี่ชุดเนี่ยแบบมันมันไม่เหมือนลองเลยใช่ไหมแล้วหลังจากพี่ใช้ครั้งแรกแล้วมีความรู้สึก
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อไหร่ที่เฮ้ยเออโอเคไอ้คู่หูนี่น่าจะดีนะน่าจะเข้าท่านะ
ก็ตอนที่เริ่มออกลูกมา
เริ่มออกลูกมา
พอค่ะพอออกลูกเล็กๆมาสังเกตว่าลูกเขาจะแบบมันออกดกจริงนะแต่ว่าระยะมันเป็นระยะพอดีเลยให้เราเราแทบไม่ต้องตัดแต่งมันเลยด้วยซ้ำคือคือนี้ปีนี้ไม่ได้จ้างเขามาตัดแต่งนะอันนี้พี่ก็เดินแค่หนีบลูกที่ไม่สมบูรณ์ออกนิดหน่อยเอง
ใช่มันต้องตัดแต่งกิ่งนะ ไม่ อ๋อทุกปีคือต้องต้องจ้างเขาตัดแต่ง
ต้องต้องจ้างต้องจ้างใช่
อ๋อปีนี้ก็คือไม่ต้องจ้าง
อันนี้ไม่จ้าง ค่ะไม่ต้องจ้าง
ด้วยเหตุที่เราเห็นว่ามัน
มันเสมอ
มันเสมอ
ลูกมันเท่ากันด้วย
ลูกมันเท่ากัน
ใช่ค่ะ
เออคือพวงนี้ก็เท่ากันทั้งหมดพวงนี้นะอ๋อหลังจากพี่ใช้ไปจากครั้งแรกไปจนถึงประมาณสักกี่วันหรือกี่ครั้งที่พี่เห็นว่าเฮ้ยมันมันดีอย่างเงี้ยประมาณเวลาช่วงเวลา
ใช่ค่ะ ก็
ประมาณ
ประมาณลูกลูกเท่ามะเขือพวง
ลูกเท่ามะเขือพวง
ใช่
จากที่หลังที่มันออกดอกมาแล้ว
ใช่แล้วก็จะเป็นเท่าหัวไม่ขีดแล้วก็เท่ามะเขือพวงประมาณนี้
ยี่สิบวัน เออประมาณเวลาได้ไหมประมาณสัก
ประมาณสัก สองสามเดือนอะ
สองสามเดือน
ประมาณนั้นนะ
แล้วก็ฉีดไปประมาณได้ประมาณสักสี่ห้าครั้งแล้วมั้ง
ก็เราจะใช้ทุกตอนแรกๆเราจะใช้ทุกสิบวัน
อ๋อตอนแรกใช้ทุกสิบวัน
เจ็ดวันสิบวันเราจะสลับกันอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อพี่ใช้ทุกเจ็ดวันบ้างทุกสิบวันบ้าง
ใช่ค่ะพอหลังๆก็เริ่มสิบห้าวัน
เริ่มสิบห้าวัน
เริ่มห่าง
พอพี่ใช้แล้วพี่เห็น ผลผลิตหรือลูกลำไยแล้วพี่อย่างที่บอกคือหนึ่งลูกเสมอกันเป็นพวง
หนึ่งลูกเสมอกันแล้วก็โรคโรคที่เกี่ยวกับพืชจะไม่ค่อยเยอะจะไม่ค่อยเป็นเหมือนเหมือนที่เราใช้เคมีโดโรสเลยนะ
อ๋อคือโรคที่เราเคยเห็นเนี่ยแต่ก่อนที่เราใช้เคมีซึ่งมันเกิดนู่นนี่นั่นเป็นนั่นเป็นนี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เราไม่ค่อยเห็นละ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะแต่ก่อนที่เป็นปุ๊บก็คือทีเดียวแบบบางทีก็ไม่ทันวันสองวันนี้ไม่ทันเลย
เริ่มหมดเลย
ใช่
ไปหมดเลย
ใช่แต่อันเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าเป็นปุ๊บเขาก็แค่จุดตรงนั้น
แค่จุดตรงนั้น
ใช่ค่ะเป็นแล้วก็เราก็ใช้เบอร์แพนพอมันเหมือนกับว่ามันครบระยะที่จะพ่น
อืม ครับ
แล้วก็พ่นเบอร์แพนเข้าไป
อืม
ค่ะแต่ถามว่าจะจะต้องใช้ อ่ายาไอตัวอื่นมากไหมก็
ครับ
ลดลดลงในครึ่งครึ่งต่อครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยอ่ะ
หมายถึงยาตัวอื่นนี่หมายถึงเช่นเช่นเอายกอย่างมั่ง
ค่ะ อ่าสมมติว่าเราจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าเชื้อรา
ยา เชื้อรา
พวกเนี้ย
พวก
หนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราปกติเราจะใช้แบบมีมีขวดมีลิตรหนึ่งแล้วก็ต้องใส่
อ่าอ่าอ่า ต้องใส่ทั้งอ่า
ถังหนึ่งเนี่ยใส่จนสี่ห้าตัวเลย
อ่า
แต่อันเนี้ยใช้แค่ครึ่งเดียว
อ๋อลดจากลดไอ้พวกนั้นลงไปอีกครึ่งหนึ่งใช้น้อยลง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็แถมสามารถที่จะผสมน้ำได้มากกว่าพันลิตรพี่วันนั้นพี่ลองใช้พันสามร้อยลิตร
เออ คู่นี้หนึ่งคู่
ใช่ค่ะ
อ๋อลองใช้น้ำหนึ่งพันสามร้อยลิตร
ใช่แล้วก็ เราก็อยากจะให้ผลไม้ที่เรากินอ่ะไม่อยากให้มันมีสารตกค้างเยอะให้มันเจือจางได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้จริงๆนะ
อ่า อื ม ทีนี้ในตอนเนี้ย ส่วนหนึ่งของพี่ก็เก็บเกี่ยวกันหมดแล้ว
ค่ะ
ได้ข่าวว่าวันนี้มี โชคดีมาพอดีคือเขาเก็บเขาเก็บพอดีแล้วก็เจอคนที่มาเหมาเขาเรียกเหมาอะไรนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เขามาเหมาคืออันนี้เขาจะส่งออกที่ยุโรปค่ะแล้วเบอร์ที่เขาได้เนี่ยคือเบอร์ทองซะส่วนใหญ่ทั้งเกือบทั้งสวนเลยค่ะ
อืม เบอร์ทอง เออเบอร์ทองเนี่ยเบอร์ทองคือออกเบอร์ทองเหรอ
ค่ะ ค่ะ
ออกเบอร์ออกเบอร์ทองหรืออะไรไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะเบอร์ทองมันคือมันจะมันมันจะคือเป็นเป็นระดับของเขามันจะมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะเวลาเขาทำสัญญาซื้อแต่เบอร์หนึ่งเนี่ยมันถ้าเราบำรุงไม่ดีต้นบำรุงไม่ดีคือมันจะจะยากมากที่จะจะจะมีนะ
อ่า อ่า อ่าอ่า จะมี
ใช่ตามสวน
คือคือถ้าเราถ้าเราดูปกติสวนทั่วไปอะยากมากที่จะมีเบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วไอ้เบอร์ทองนี่มันดีกว่าเบอร์หนึ่งอีกหรือไงหรือว่าก็เบอร์หนึ่งอะแหละ
น่าจะเบอร์หนึ่งเหมือนกันค่ะแต่เพราะว่ามันมันทั้งสวนเนี่ยค่ะ
น่าจะเบอร์หนึ่งเหมือนกัน อ๋อมันทั้งสวน
มันมันแทบจะทั้งสวนเลย
แทบจะทั้งสวนเขาก็คือเหมาแล้วได้ราคาด้วย
ใช่ ได้ราคาค่ะพอดีได้ล็อตคนนี้เขาจะเขาจะนำ
ส่งออกพอดี
ส่งออกไปที่ยุโรปค่ะ
เออก็เลยเป็นถือว่าเป็นโชคดีของเราพอดี
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับ เห็นว่าวันนี้มีหลายเจ้าเข้ามาแบบพร้อมๆกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมาจบที่เจ้าที่จะส่งออกพอดี
ใช่ค่ะเพราะเขาให้คำตอบก่อนเข้ามาแต่เช้าคนนี้เขาก็เขาตัดสินใจที่จะซื้อของเราก่อนแล้วก็
โอ้ ตัดสินใจเลยพอเห็นปุ๊บเอาเลยเหมาเหมาแบบคือเหมามืดเลยเอาละ
ใช่ค่ะ ค่ะรัก ค่ะ ใช่ค่ะราคามันตรงกับที่เราตั้งไว้แล้วก็โอเคค่ะ
อืม เออเราอยากได้พอดีเราก็เลยโอเคเห็นว่าปีที่แล้วกับสองปีที่แล้วผลผลิตของพี่นิกสวนพี่นิกสองร้อยกว่าต้นเนี่ยเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็แย่มากค่ะแย่มากเลยเพราะว่าหนึ่งเราถึงมันจะออกมากออกน้อยเราต้องใช้เคมีเหมือนเดิมต้นทุนเราก็ยังสูงเหมือนเดิมผลผลิตก็คือถ้ามันเจอโรคแมลงอะไรปุ๊บคือแป๊บเดียวคือเอาไม่ทันอย่างอย่างคราวที่แล้วเจอเชื้อรา
แย่มาก เออ
แค่สองวันเองนะคะพอวันที่สามจะไปพ่นคือมันแห้งหมดแล้ว
เออ มันไปหมดแล้วเลยแทบทั้งหมดเลยเหรอ
มันแทบจะเอาไม่อยู่แล้วค่ะใช่ ใช่ค่ะเฉพาะตอนที่เป็นดอกด้วยนะมันได้มาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้สึก พอพอดอกหมดนี่จบกันเลยไม่ต้องพูดกันแล้ว
ค่ะได้มาแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ได้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้แต่ปีนี้
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงเห็นจ่าจ่าแล้ว
ค่ะใช้
ว่า
ใช้เวอร์แพนดีดีดีมากๆเลยค่ะ
ผลผลผลิตที่ออกก็คือคือแบบมันไม่ไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เจอแล้วเคยเจอแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรคที่เคยเห็นที่มันจะกินพรึบหายหมดนะทั้งดอกคือไม่เห็นเลย
มันมันก็มีนะแต่มันมีแค่อย่างส่วนเราเจอพวงหนึ่งมันก็จะอยู่พวงหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ขยายเหมือนที่อื่นไม่ลามไม่ลามใช่ค่ะ
มี อ๋อไม่ลามไม่ลามไม่ได้อื่นแต่ก็ไอ้ที่เกิดก็คือน้อยลงกว่าเดิมเยอะมาก
มากเลย
แล้วพี่นิก อัตราส่วนในการใช้คู่นี้พี่นิกใช้ยังไง
ก็ ก็ปกติตามอัตราส่วนคือหนึ่งหนึ่งคู่หูเนี่ยจะจะใช้ต่อน้ำพันลิตร
อ่าหนึ่งชุดเนี่ยน้ำพันลิตร
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะใช้เกิน
ใช้เกิน
คือผสมน้ำพันสามร้อยลิตรด้วยซ้ำไปใช่ค่ะ
อ๋อ ใช้ใช้น้ำเยอะขึ้นแสดงว่าเจือจางกว่าเดิมอีกเออแต่ก็ยังได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้ว เราก็จะทดสอบดูว่ามันมันจะได้ผลไหม
อ่า
ก็คือยังได้ผลค่ะ
ก็ยังได้ผล
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วทำไมพี่พี่นิกมั่นใจว่าไอ้คู่นี้มันเป็นมันเป็นอินทรีย์พี่นิกมั่นใจยังไงแบบไหนเพราะอะไร
อืม ก็ปกติเป็นคนแพ้ง่ายถ้าเจอพวกเนี้ยเอาผสมน้ำเอามือจุ่มไปเนี่ยแค่บางอันนะแค่สัมผัสนิดเดียวก็เป็นเป็นผื่นๆละแต่เนี้ยไม่เป็น
อ่าอ่า อ่า
ค่ะไม่เป็นแล้วก็ไม่มีการแสบร้อนไม่มี
อ่า
คันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เป็นค่ะ
อืม คือคือเราสัมผัสกับตัวเองเลยเพราะเราเป็นคนแพ้ง่ายเราก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถ้าแพ้แล้วคือเราไม่เราก็ไม่กล้ามาใช้เพราะเราต้องสัมผัสมันอยู่
อ๋อ ครับก็จริงๆแล้วคู่นี้แม้แต่สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนสูตรไอออนเนี่ย
ค่ะ
คือเป็นชีวภาพนะครับไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของการเป็นจะมีเคมีฤทธิ์เคมีต่างๆแต่พี่นิก
ค่ะ
มั่นใจแน่กับการที่ได้เห็นผลผลิตแบบนี้
ใช่ค่ะ
ชื่นใจไหมเมื่อมาเจอคู่หูตัวนี้
โอ้ถือว่าก็เหมือนที่ชื่อเขาบอกมหัศจรรย์
คู่อ่า
มหัศจรรย์จริงๆ
อ่า
จริง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มัน แบบยังไม่ต้องเชื่อเราก็ได้เนาะ
ค่ะ
เอาไปให้
ต้องไปทดลองใช้ถึงจะรู้
เออเอาไปให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่างพี่นิกเองพี่นิกก็ต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าไอ้คู่นี้ดีจริงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท้ายนี้อยากให้พี่นิกช่วยฝากกับเกษตรกรทั่วไปหรือใครที่ได้มาเห็นคลิปของเรา
อืม จริงๆแล้วก็อย่างอย่างที่บอกก็คือเวอร์แพนเนี่ยทำให้ลำไยเนี่ยน้ำหนักดีน้ำหนักดีมากพวงหนึ่งเนี่ยตกเป็นโลเลยนะคะเนี่ย
อืม
ปกติเนี่ยถ้าชั่งเนี่ยไม่เคยพวงหนึ่งโลหนึ่งหรอกค่ะ แล้วก็เวลาเราใช้ก็คือมันหนึ่งมันปลอดภัยแล้วก็กลิ่นกลิ่นไม่มีค่ะ
อืม
กลิ่นไม่มีแล้วก็ แล้วอย่างที่เห็นก็คือต้นไม้เนี่ยใบมันจะเขียว แล้วก็
อืม
ขนาดเก็บเกี่ยวแล้วปกติถ้าเราเก็บเกี่ยวนี่คือใบจะแห้งเหี่ยวสลด
ครับ
อันเนี้ยไม่เป็น
ไม่เป็น
ค่ะใช่ค่ะ
แถมแตกใบอ่อนมาอีกด้วยใช่ไหม <laughs> เออ
ใช่ค่ะมันสมบูรณ์จัดจริงๆอย่างฝั่งนู้นยิ่งแตกเยอะเลยค่ะ
เออใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เขาเลี้ยงลูกได้ทั้งทั้งที่เราอ่ะไม่ได้ตัดแต่งเลยนะ
เออ
ค่ะมันเลี้ยงลูกได้
คือแทบจะไม่แทบจะไม่เอาลูกออกเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือความมหัศจรรย์ของเวอร์แพนที่ที่ใช้ก็อยากจะบอกให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ใช้ลองทดลองเปิดใจใช้ดูค่ะบางคนคิดว่าแพงจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงอย่างที่เราคิด
อืม
พอเรามาดูว่าเออเราก็ซื้อช่วงโปรนะช่วงลดพอเรามาดูเออมันถูกกับที่เราใช้เคมีด้วยซ้ำแล้วแถมได้เงินคืนด้วย
อ่า
ค่ะก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองมาใช้ดูค่ะ
เออ นี่ผมจะได้แทนพี่แทนพี่กับแฟนพี่จริงๆนะคือลูกเขายังลูกเขายังขยายไปได้อีกเยอะเลยอ่ะ
ค่ะ
แต่แบบคือเขาเหมาแล้วอ่ะเขาต้องส่งยุโรปแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ยังถ้าเกิดโอ้โหยังขยายไปได้อีกเยอะครับ
ค่ะ
เนี่ยเบอร์หนึ่งไม่หนีแน่ๆเลยถ้ามีมีเวลาให้เขาสักสิบถึงสองอาทิตย์เนี่ยนะครับสักสองอาทิตย์นี่แบบเบอร์หนึ่งแน่ๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็โอเคเพราะได้ราคาอย่างที่เราชื่นชอบ
ใช่ค่ะ
นะทางบริษัท World Class Innovation แล้วก็ผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่นิก มากๆที่ได้เปิดสวนแล้วก็ได้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ ท่านยังไม่ต้องเชื่อผมกับพี่นิกยังไม่ต้องเชื่อครับ ท่านเอาไอ้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยไปให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงหรือเปล่ามันดีตามที่พี่นิกพูดไหมมันดีตามที่ผมพูดไหม นะ บริษัท การันตีความพอใจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยท่านเคยโดนหลอกโดนอะไรมาเยอะแยะมาเราไม่พูดถึงคนอื่นแต่วันนี้ถ้าท่านมาเจอคู่หูมหัศจรรย์มาเลยครับลองสัมผัสดูนะท้ายนี้ขอบคุณพี่นิกมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะขอบคุณพี่นิกมากแล้วก็ ทุกท่านครับ อย่างผมจะตอกย้ำอย่างเดิมว่ายังไม่ต้องเชื่อผม ยังไม่ต้องเชื่อพี่นิก เอาไปคู่หูมหัศจรรย์นี้ไปให้ต้นไม้ของท่านเป็นผู้พิสูจน์ แล้วท่านคอยดูที่ต้นไม้ว่าไอ้คู่นี้มันดีจริงๆใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ให้ท่านท้ายนี้สวัสดีครับ